อ๋อครับผู้ชมครับ
かねての木。
ทีนี้ เราก็ได้เดินทางมาถึงปราสาทแล้วนะ
地頭は城の中だね。
ไป ว่าแต่เสียงเกมดังไปไหมน่าจะดังไปนะครับกูปรับไม่ได้เรื่องสักที
壁は高くて越えられないね。
เรามาต่อกันนะครับสำหรับ Ghost of Tsushima นั่นเอง
騒ぎでも起こして忍び込んでみる？
いや、大手門から入る。ハーンは足立殿を生きたまま焼き殺し、
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
叔父上を恥ずかしめ、
อุ้ยเฮียดังชวบเลยอ่ะเจ็บปะ <laughs>
私を皆殺しにした。この恥はすすがねば。
ให้รอนะเดี๋ยวกูจะจัดการเอง ไป เอ้าอ๋อการประจันหน้านะครับเมื่อคุณเห็นศัตรูสามารถประจันหน้าได้เมื่อคุณหากดค้างไว้แล้วปล่อยโอเคครับ
志村殿を返してもらうぞ。
โอเค อ๋อเข้าใจแล้วครับ เฮ้ยลืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค <laughs> เห็นแม่ เล่นกูเกือบตายไอ้สัตว์ เดี๋ยวขอทวนก่อนนะ
やったね。
นี่คือแดชใช่
申したであろ
โอเค เฮียเกือบตาย
この音何？
う。わからぬ。だがおそらく蒙古の兵器。
อุ้ยอุ้ย เฮียเฮ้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 ย สัตว์ เช็ดแม่ เล่นกูโลกเลยเฮีย ผมจำไม่ค่อยจะได้นะ ไหนไหนมันจะหน้า
押し通れ、進むほかないぞ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูตายเฮีย ไอ้เฮียกูตายเออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
この音何？
わからぬ。だがおそらく蒙古の兵器。
อุ้ยผมลืมอีกแล้วอ่ะ ลืมอ่ะ มันต้องกดอนิเมะนะผมลืม ไอ้เหี้ยทำไงดีวะ ยังไม่คล่องครับ มาเหี้ย
押し通れ、進むほかないぞ。
เอ๊ะเข้าใจแล้ว ต้องจำไม่ได้นะแม่งลืมไอ้สัตว์
これ以上は無理だ。
ไปต่อไม่ได้แล้วทำไมกูจะไป
戻れ。
มึงอะถอยไป
逃げ道を探しておけ。
เฮ้ยกูเกิดมาเพื่อคนเดียวอยู่แล้ว
志村を助けたらすぐに引く。
馬も用意しとく。
頼む。
ผมก็บอกว่าถ้าเรากลับไปแล้วไม่กลับมาก็หนีไปเลยแปลว่ากูตายแล้วนะ ไม่โยนกูไป หมายสัตว์ โอ้ยลืมอีกแล้วโอ้ย ดูท่ามึงน่าจะได้กลับแล้วแหละไอ้เหี้ย สัตว์ อุ้ยอุ้ย โดนกูเจ็บไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยหลบได้ แค่นี้ไม่ตายนะ อุ้มมาดิ นี่กูโดดฟันด้วย ตายไหมมึงตายไหมมึงจะตายไหม ปีนะมีอะไรวะ ไม่มีอะไรนะวันนี้ โอเค
一番手は誰だ。
มาไอ้สัตว์ ผมชอบฉากแบบนี้มากเลยนะแบบว่ามันเท่มาก โดนกูไปหนึ่งดอก โอ้ยตกใจตะลึงดิ ตะลึง ตะลึงดิ ตะลึงดิตะลึง โอ้ยหนุกว่ะ <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอะ
古典藩。
โคตุขาน เฮ้ยใครเรียกกู มึงใช่ไหม
我は酒井仁、
จินซาใคร
地頭である志村殿の甥だ。
เฮ้ยฉันเลือดอะ
叔父上が受けた恥、すすぎに参った。
<laughs>
陣。
เอ้า อ๋อมันมาช่วยลุงโอเค
志村から己のことは聞いておるぞ、酒井。
ลุงที่ฝึกวิชาให้เรานะครับสมัยยังหนุ่ม
こやつに見せてやる。
ว่าไม่คาแน่เลย
己が我に蹂躙されて情けを請う姿をな。
<laughs>
さあ、
ไอ้เฮียนี่แสบไอ้เฮียนี่แสบ
どうする、堺人。
มึงเช็ดหน่อยไหมที่ คาตานะมือเช็ดได้มึงเช็ดเลือดในหน้าหน่อยไหม
来い、増票め。おじが見ておるぞ。
เฮ้ย โอ้ยไม่เตะหน้ากู
諦めろ、堺人。
อุ้ย เฮ้ยมัน จะกันเราได้หมดเลยเหรอ โอ้ยโดนกูแล้วโดนกูแล้วไง ผมจะทำให้วิชาที่ลุงฝึกให้ผมไม่เสียเปล่า สัตว์ มาดิเฮีย วู้ วายกูตาย เฮ้ยคือมันไม่มีวันตายเลยว่าคือในเรื่องคือกูต้องแพ้มัน
やめよ。下れ。
เหรอ อ๋อคือในเรื่องต้องแพ้มันนั่นแหละนะ
いともたやすく平和が戻るとおじに見せてやれ。死にたくはなかろう。
นี่ไงสัตว์ ต้องอย่างนี้ดิเพื่อน เอาแล้วกูฟันปากมันได้กูโอเคละ <laughs>
父上、お導きください。
เฮ้ สุดยอดว่ะ สายลมช่วยพัดพานำทางให้ข้าทีอย่างเงี้ยป่ะ โอเค ครับตามสายลมไปนั่นเอง ไป
ジェン、どうだった？
としたが、あえなくハーンに。叔父上は嘆いておろう。
あんたが無事でよかったよ。
命を捨てても対馬を救うつもりが、今や蒙古に故郷を乗っ取られ、味方もいなくなった。
でくる。まずい、隠れなきゃ。
ทำไมครับ อ๋อ อ๋อ
あんたを探してるんだ。馬が逃げちまったじゃないか。
主のもとに戻るようしつけてある。来い。
すごいな。
เอ๊ะ ก็จะไปช่วยทั้งสองคนนั่นแหละนะครับ สุดยอดว่ะ จิมุระ ไปเว้ย ไม่ใช่เชี่ย <laughs> กระโดดเชี่ยอะไรขึ้นมาก่อน เออ เขี่ยมองโก อยู่นี่นะลูกพ่อ เวยอะไรมองโกยัดแม่มาดิ เฮ้ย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 ขอโทษ
ユナだ。
นะ อะไรนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงของยูนะนะครับมันอยู่ข้างในปะวะ ไม่รู้แต่กูจะฆ่าแม่งให้หมด <laughs> เอาจากพวกมองโกเคสวยดิชอบอย่างไรเคยแบบเนี้ย ให้กูฆ่าเนี่ย เออมึงเห็นก็มา ว้าว ขอโทษขอโทษ นี่สัตว์นี่เหี้ยชุดกูโคตรโอพีไอสัตว์แล้วใครจะเอาใช่ไหมบอกแค่นั้นแหละ อ๋อคุยอะไรคุยอะไร พี่เบิ้มพี่เบิ้ม อุ้ยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่ มึงดุจังอะสัตว์มึงดุจังอะ เออมึงอีกตัวหนึ่ง อืมอืม อืม นี่มีม้านะครับท่านผู้ชมโอ้มาเออมาไอ้เหี้ยมาเฮ้ย อ๋อขี่ม้าคนอื่นได้นะครับ คุยอะไรตามทำเหี้ยอะไรสัตว์ตามทำเหี้ยอะไร อืม อืมอืม พ่อมึงอะ ไหว ฮาวาลีมิซูโนะโกคิว <laughs> มิซูโนะโกคิวอะ พ่อมึงอะ อืมมาดิ อืม สัตว์ อืม ฆ่ามึงให้หมด อืมอืม แล้วไปที่ไหนกันต่อนะ โอเคกูเจอละ อยู่นะกูมาช่วยแล้วโอ้ยเย็ดแม่ดิ เอ้ามาช่วยเฮียอะไรแม่งเก็บหมดแล้วไอ้เหี้ย
ほら泣き。
แม่งร้องมึงโดนอะไรสักอย่าง
ジェン、待ってたよ。
一人で倒したのか。
来るなら早く来て。危うく死ぬところだったよ。猛虎が捕虜を連れて川上に向かったらしい。鍛冶屋を見たって人もいる。
弟か。
もしかしたらね、金田の入り江の近くに野営があるって聞いた。
場所ならわかる。
อ่ะครับผมทีนี้เรามาแล้วมันมืดแล้วมันบอกว่าให้รอมืดเราก็ต้องรอมืดโอเคไปพากูไปดิไปไหนอะ โอ๊บ โอ้ก็สูงเหมือนกันนี่หว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปไหนอะ ก็ต้องเข้าเมืองดิ
タカは苦労してるんだ。猛虎が来る前から。
守ってやったのだな。
兄弟だからね。
ดอกไม้ว่ะเก็บนะ
俺は盗みは嫌ったけど、飢えて死ぬよりはマシだろ。
เจอตอนะฮะพี่น้อง อืม กว่าจะฆ่าได้ทีละคนเนาะไอ้เหี้ยวันละรอบมือหารนะ ต้องฟันคอยังไม่ตายเลยไอ้สัตว์ใช่ไหม
お前はどう見る？
足を怪我しています。矢が当たりましたね。
手負いの熊は死に物狂いだ。ぬかるでないぞ。
わかりました。
あとこの焼き傷では死なぬはず。
見てください。この傷の跡は矢ではありません。
อ๋อ โอ้ยลุงกูโดนแล้ว
資格槍川だな。
卑怯者、地頭様の背を狙うとは。
酒井、怒りを抑えろ。人殺しになりたいか、こやつのように。我らは武士だ。
ですが叔父上を。罪人はその命をもって償わせねば。
目をそらすな。怒りや恐れで人を殺めてはならん。誉れを胸に切れ。敵を前にして背を向けてはならぬ。命を奪う時も相手を見据えろ。情けと覚悟を持て。
สอนได้ดีมาก นี่ไงโอ้โหแขนหายเจ็บเลย
それが侍の姿だ。
แขนหายเจ็บเลยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย
虚に乗ずるは臆病の印。
อ๋อแล้วมึงหลับเหรอบอกแล้วมึงหลับอ่ะ <laughs> ไอ้สัตว์ โอเคมึงน่าจะหลับไอ้เหี้ย
ジン、どうした？
タカを探そう。
見つかるわけにはいかん。
เหมือนจินจะเห็นอะไรสักอย่างนะ
顔を急に澄まして頭の中まで野党になるんだ。
โอเคประจันหน้าเหมือนเดิมนะครับ มาไอ้เชี่ยกูชอบ อะถ้าไม่ได้ฟังโอเคกดเมาส์กลางนะครับพี่จิต เงียบๆมีคน ตรงนั้นมีสอง ตาย ช่วยแล้ว นี่น้องมึงเหรอกูคิดว่าพ่อมึงไอ้สัตว์
よく中に入れたな。逃げるぞ。話は後だ。
จะไหว้กูจะสวยอีก
川まで進むぞ。そこなら安全だ。
อ๋อโอเคตรงนี้
捕虜が移されたって言ったね。どこだ？
あざも浦がどうとか。
อ๋อไม่ใช่น้องมันนะฮะตกใจ
そういえば鍛冶屋の男を見た。若くてひげの生えた槍川の出だったはずだ。
嘘じゃないだろうね。
鍛冶屋が。
โอเค ทีนี้ก็ น่าจะจบสำหรับ quest นี้แล้วใช่ไหม คิดว่าน่าจะใช่นะครับ โอเค ก็ สำหรับ Ghost of Tsushima วันนี้ part นี้ก็ขอ มีไว้แค่นี้แหละนะเพราะว่ามันจะนานเกินนะนี่ก็น่าจะมาเกือบชั่วโมงได้แล้วมั้งไม่รู้นะ <laughs> น่าจะเกือบชั่วโมงนึงแล้วแหละ นะก็เดี๋ยว ไว้เจอกัน part หน้านะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับก็เดี๋ยวไว้ เจอกัน part หน้านะครับสำหรับนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ